สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพจที่เคารพรักค่ะมื้อนี้เป็นวันหยุดแต่บ่ได้หยุดค่ะ นี่เขาว่าปลาหมอตายเพราะปาก ความยากเกิดจากปากเจ้าของค่ะพี่น้องขาไปเล่นเฮียนหัวหน้าย่างไปหลังบ้านไปทวงว่าหลังบ้านเพิ่นหกป่ากล้วยเพิ่นหก คือบ่ขุดคลองใส่ไก่ค่ะหัวหน้าขาหัวหน้าว่าเอาคือไอเดียดีแท้มาเฮ็ดให้ฉันแน่ว่าซั่นเอายากเจ้าของบ้านกับพี่น้องขา ก็เลยได้ชวนสาวจาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาบักจอบบักจบนะคะ อุปกรณ์การเกษตรค่ะพี่น้องค่ะมาเฮ็ดคลองใส่ไก่ให้หัวหน้าค่ะพี่น้องค่ะ เออ บ่ได้เฮ็ดตอนใดเด้อค่ะเฮ็ดตอนบ่ายโมงแดดๆนี่แหละค่ะ อาศัยบารมีสาวจาผู้เป็นแข็งแรงนะคะผู้เป็นเป็นสาวแข็งแรงนะคะ คุณเองก็เซามีแห้งค่ะ แดดบ่ายโมงบ่ายสองกับพี่น้องค่ะกูได้จะเข้ากับฮ้อนกับพี่น้องค่ะ เติมพลังด้วยหัวมันของเจ้าของบ้านนะคะ สาวจาหันหลังให้ล่ะเออ กดต่อกับพี่น้องค่ะ อารมณ์ของข่อยก็ล้ำไปพร้อมฟ้อนไปน้ำกับพี่น้องค่ะเจ้าของเฮียนมานั่นน่ะมึงข้าจะรับอยู่นี่ว่าสิแล้วเป็นบ้าว่าสันว่าหายให้คุณนกเอียงกับพี่น้องค่ะ กูล้ำก็บ่ได้ กลต่อไปกับพี่น้องค่ะ อารมณ์ของเจ้าของบ้านกับคุณนกเอียงนี่อารมณ์เดียวกันได้ค่ะไฮเปอร์ทำสมาธิสั้นนะคะ เว้าแล้วต้องเฮ็ดเดียวนั่นเฮ็ดเดียวนั่นต้องแล้วเดียวนั่นค่ะพี่น้องค่ะเออ นี่ลูกเพิ่นกับพี่น้องค่ะ อืมทั้งกลทั้งไรได้หน่อยหนีค่ะเดี๋ยวจะมาเหยียบแก้วเหยียบบักจุกนะคะ แต่ว่าแห้งกับว่าได้ค่ะเพราะเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า ดูท่าทีสองคนนี้น่าจะหล่อพอใช้ได้สมควร บัดขาเขาใหญ่เป็นบ่าวเขาจะประกล้าเว้าน้ำกระเทยเขาคือจังคอย ก็ต้องออยเขาไว้กับพี่น้องขาอ่าบ่ายสามโมงค่ะ เจเปรมมาซอยค่ะนี่ฟันหักมาอยู่นี่ค่ะ นัดบ่ายโมงเสียกมาบ่ายสี่ค่ะบ่ายสามกับพี่น้องค่ะว่ากูเป็นเมืองหมอลำกูนอนนอกก็ลูกหมอลำกินตาว่าสันว่าอ้าวมาช้ายังดีกว่าไม่มากับพี่น้องค่ะนี่คือผลงานของเรากระเทยสามคนค่ะ อ่าขุดลึกกว่านี้บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องขุดแฮะขุดใหญ่กว่านี้บ่ได้ค่ะมาติดตายทีมกับพี่น้องค่ะ นี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เราขุดมานะคะมืออื่นขุดต่อค่ะแล้วแล้วเสียไม่เมืองใหม่เด้อค่ะ